สวัสดีค่ะน้ำค่ะน้ำธนทรการนิสากรจากเพจน้ำไฟแนนซ์ค่ะ วันนี้นะคะน้ำก็อยากจะมาเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งออกมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ กับการเลือกตั้งเทศบาลในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ค่ะ โดยเรานะคะจะสามารถเลือกตั้งได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นณหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อของท่านค่ะ โดยเทศบาลนะคะก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีค่ะ โดยเรานะคะจะได้รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบค่ะ โดยใบแรกนะคะ เลือกเป็นนายกเทศมนตรี เราสามารถกากบาทได้ไม่เกิน 1 หมายเลขเท่านั้น ส่วนอีกใบหนึ่งค่ะ เราจะเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล เราสามารถที่จะกากบาทได้ไม่เกิน 6 หมายเลขค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนจะกากบาทนะคะ ให้เราดูค่ะว่าบัตรที่เราได้รับเนี่ยเป็นบัตรอะไรกันแน่เป็นบัตรเลือกตั้งประเภทใดนะคะ เพราะว่าในบางเทศบาลเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับบัตรนะคะ เพียงแค่ 1 ใบเท่านั้น ก็สามารถเลือกตั้งได้ 1 ใบเท่านั้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็สามารถตรวจสอบนะคะสิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะ หรือสามารถโทรได้ที่สายด่วน 1444 ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเลือกตั้งนะคะ ก็ต้องมีหลักฐานในการแสดงตนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักฐานที่ใช้สำหรับการแสดงตนในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ ก็ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งเป็นบัตรที่หมดอายุก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบัตรหรือหลักฐานอื่น ๆ ที่ออกโดยทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ที่ออกให้นะคะ เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะ หรือเราสามารถที่จะเปิดผ่านแอปพลิเคชัน แสดงหลักฐานผ่านทางออนไลน์
คือ ไทยดี บัตรประชาชนดิจิทัล DLT QR License ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์
และแอปพลิเคชันบัตรคนพิการค่ะ แบบดิจิตอลได้นั่นเอง สิ่งที่สำคัญนะคะ หากพบเห็นการทุจริตการเลือกตั้ง สามารถแจ้งเบาะแสได้เลยค่ะ ที่ทางแอปพลิเคชัน ตาสับปะรดค่ะ โดยประชาชนนะคะสามารถเข้าร่วมในการตรวจสอบและสังเกตการเลือกตั้งได้ ซึ่งถ้าเราหากพบความผิดปกติใด ๆ หรือพบเห็นการทุจริตในการเลือกตั้งนะคะ ก็สามารถแจ้งรายละเอียดพร้อมกับแนบภาพเสียงและวิดีโอ หากเบาะแสของเราได้รับแจ้งไป และนำไปสู่การลงโทษผู้กระทำผิด และกกตนะคะ มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ ผู้ที่ชี้เบาะแสนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลตามกำหนดค่ะ และกกตนะคะ ก็จะปกปิดชื่อผู้ที่แจ้งเบาะแสเก็บเป็นความลับด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ สามารถแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถออกไปใช้สิทธิ์ได้ โดยแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตัวเราเองมีชื่ออยู่ตามทะเบียนบ้านด้วยตัวเองนะคะ หรือสามารถมอบอำนาจค่ะให้ผู้อื่นสามารถไปยื่นแทนได้ หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือแจ้งเหตุผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือเว็บไซต์ www.ect.go.th หรือ www.bora.dopa.go.th ค่ะ ภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันหลังวันเลือกตั้งก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันในการถูกจำกัดสิทธิ์ทางกฎหมายค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์ของเราในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ย้ำอีกครั้งค่ะ เจอกันวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อของเราอยู่นั่นเองค่ะ